ปลาทูน่าอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก วิตามิน และ ดี เอช เอ แถมยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีต่อการพัฒนาสมอง และการเจริญเติบโตของเด็กอีกด้วย หลายคนเรียกปลาทูน่าว่าปลาโอหรือปลามากุโระ ซึ่งจริงๆแล้วปลาทูน่ามีหลายพันธุ์และหลากหลายรสชาติ รวมถึงราคาก็แตกต่างกันด้วย ปลาทูน่าที่นิยมกินกันมากก็คือปลาทูน่าพันธุ์ตาโตหรือ big eye tuna ที่เนื้อสีแดงสดเหมือนเนื้อวัว ปลาทูน่าครีบน้ำเงินหรือ bluefin tuna ถือเป็นสุดยอดปลาทูน่า เพราะเนื้อที่ละเอียดและเป็นสีชมพูเข้ม เมื่อได้ลิ้มรสจะรู้สึกถึงความนุ่มที่แทบละลายไปทั่วปาก มีทั้งปลากระทงแทงดาบที่เนื้อเป็นสีแอปริคอตและแน่น และปลากระทงแทงลายที่เนื้อปลาขาวกว่า และทั้งหมดนี้คือปลาทูน่าดิบที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วทำไมถึงจัดปลาสามชนิดสุดท้ายเป็นปลาทูน่าดิบด้วยล่ะคะ
ครับเวลาเราไปกินปลาทูน่าที่ร้านปลาดิบก็มักจะเลือกทูน่าตาโตหรือว่าทูน่าครีบน้ำเงินกันมากที่สุดนะครับส่วนปลาในวงปลากระทงแทงเช่นปลากระทงแทงดาบนิยมกินเนื้อส่วนท้องกันซึ่งเป็นส่วนที่คุณภาพดีที่สุดในร้านเลยก็ว่าได้นะครับแต่บางครั้งอาจจะมีการนำเนื้อปลากระทงแทงดาบมาผสมกับทูน่าในบางครั้งด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาคุณรู้ไหมว่าคุณกินส่วนไหนของปลาทูน่าไปบ้าง ปันภูมิใจนำเสนอทูน่าโชว์ ส่วนที่แพงที่สุดคือคามาซาน หรือคือเนื้อที่อยู่ระหว่างหัวกับพุงปลาซึ่งมีเนื้ออยู่น้อยมาก
ส่วนนี้นะครับจะมีปริมาณน้อยมากครับแต่รสชาติอร่อยจึงราคาแพงนะครับโดยหนึ่งคำอาจจะมีราคาแพงมากที่สุดถึง สามร้อยบาทเลยครับ สามร้อยบาทเลยนะครับ
คราวนี้เป็นพุงปลาทูน่าที่คนเกาหลีกินกันมากที่สุด
เอาละครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของปลาทูน่าครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกส่วนที่ราคาแพงเพราะเนื้อปลานั้นมีรสชาติกลมกล่อมและนุ่มลิ้นยิ่งหนาเท่าไหร่ก็ยิ่งราคาแพงมากเท่านั้นนะครับและยิ่งมันบางเท่าไหร่หรือเป็นส่วนที่ใกล้หางมากเท่าไหร่ราคาก็จะยิ่งถูกเช่นเดียวกันล่ะครับ ยิ่งหนายิ่งแพงนะครับ
เนื้อสีข้างที่อยู่ระหว่างพุงกับหลัง เป็นส่วนที่มีสีแดงเข้มที่สุดในปลาทูน่าดิบเลยก็ว่าได้
ครับส่วนนี้คือเนื้อสีข้างของปลาทูน่าครับเป็นส่วนที่มีน้ำมันน้อยที่สุดแต่รสชาติยังกลมกล่อมอยู่ฮะจึงเป็นส่วนที่สาวๆและเด็กๆชอบรับประทานกันมากเลยนะครับ
สุดท้ายเป็นเนื้อส่วนหลังที่มีลักษณะเหมือนเนื้อวัว เป็นเนื้อที่มีไขมันกระจายอยู่จนทั่ว
เออเนื้อส่วนหลังจะมีไขมันกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับ ถือเป็นส่วนที่อร่อยมากส่วนหนึ่งเลย ซึ่งเนื้อส่วนหลังใกล้ๆพุงกับเนื้อส่วนหลังที่ใกล้หางจะไม่เหมือนกันครับคุณผู้ชม เนื้อส่วนที่อยู่ใกล้พุงนี่จะอร่อยแล้วก็มีราคาที่แพงกว่านะครับ
ราคาของเนื้อส่วนหลังก็แตกต่างกันเหมือนพุงปลา โดยยิ่งใกล้หางมากเท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งตกลงเท่านั้น เมื่อตัดปลาทูน่าส่วนต่างๆออกมาจะเห็นว่าสีสันของส่วนต่างๆไม่เหมือนกันเลย แล้วราคาจะเป็นอย่างไร เนื้อส่วนหางคำละสามสิบบาท เนื้อส่วนหลังคำละหนึ่งร้อยห้าบาท เนื้อสีข้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พุงคำละสองร้อยสี่สิบบาท และเนื้อคามาซานคำละสามร้อยบาท ราคาแตกต่างกันตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า เท่าแล้วแต่ว่าจะเป็นส่วนไหน แต่ปลาทูน่าดิบชั้นดีแบบนี้ คุณรู้หรือไม่ว่า มีปลาทูน่าดิบปลอมด้วย
มีการตรวจพบบริษัทที่นำปลาออยฟิชมาย้อมแมวขายเป็นปลาทูน่าจำนวนมากนะครับ ปลาออยฟิชที่มีส่วนประกอบของน้ำมันเยอะสมชื่อ แต่อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องและท้องเสียได้ครับ
ร้านปลาดิบหลายร้านนำปลาออยฟิชมาย้อมแมวขายเป็นปลาทูน่า
มีบริษัทส่วนหนึ่งนำปลาออยฟิชราคาถูกมาหลอกขายว่าเป็นปลาทูน่า ในจานปลาดิบจานนี้มีปลาออยฟิชด้วย คุณแยกออกหรือไม่
อืม
แต่ละคน
อ่ะงั้น
ต่างก็มีประสบการณ์กับปลาทูน่าทั้งนั้น แล้วจะจริงหรือไม่
ไง
ไม่มีอะไรดื่มเป็นแกล้มเลยเหรอ
เออ
น่าสิ
นั่นน่ะสิเนาะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืม
มันคู่กันนะ
ครับ
อืม
เออ
ฮะเป็นไงครับ
ก็อร่อยดีนะคุณนะทูน่าเป็นปลาที่ผมชอบที่สุดแล้ว
ครับ
อืมครับ
ชอบจริง
ผมว่าอันนี้อร่อยที่สุดเลยนะครับ
ๆอันนี้มันมากเลยเนี่ยอืม
อืมแหมมันกินแล้วนุ่มลิ้นมาก
เนาะ
นี่เป็นปลาชื่อว่าออยฟิชครับ
เออเฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่ปลาทูน่าครับ
ตายตาย
ปลาออยฟิชเหรอ
ครับ
โอ้ปลาออยฟิชไม่น่าราคามันถึงได้ถูกกว่าปลาทูน่าดิบส่วนอื่นๆนะครับเขามักจะใส่ลงไปในหน้าข้าวหน้าปลาทูน่าดิบด้วยนะครับผมเห็นบ่อยๆเลยอะครับ
มันก็คือปลาออยฟิชเหรอเนี่ยผมกินที่ร้านทูน่าดิบประจำเลยอะเนี่ย
เออ รสชาติมันก็พอใช้ได้อยู่
โอ้ใช่สิยิ่งได้กรึบตามเข้าไปด้วยนะมันดีจริงๆ
โอ้จริงด้วยเนาะ
ปลาออยฟิชที่แม้จะได้ชิมก็ยังแยกไม่ออก ความจริงแล้วแค่สีของเนื้อก็แตกต่างกันมากแล้วนะครับ แต่เมื่อนำมาผสมกันกลับแยกได้ยากว่าชิ้นไหนเป็นปลาทูน่าหรือปลาออยฟิช แล้วเราจะแยกปลาออยฟิชออกได้อย่างไร
ครับคือว่าปลาทูน่านี่นะครับ ดูจากสีสันเนี่ยเนื้อปลามันจะมีสีสันนะถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อปลาเป็นเส้นๆแล้วถ้าชิมดูจะรู้สึกถึงรสชาติของปลาทูน่าที่กลมกล่อมครับ แต่ปลาออยฟิชเนื้อจะเป็นสีขาวขาวจั๊วะเลยนะครับและเนื้อปลาจะไม่เป็นเส้นๆเหมือนกับปลาทูน่าเวลาเคี้ยวจะรู้สึกได้เลยว่ามีน้ำมันออกมาเยอะฉะนั้นเราสามารถแยกปลาทูน่าออกจากปลาออยฟิชได้จากทั้งการดูแล้วก็ชิมเลยล่ะครับครับตามนี้
เราจะลองหั่นเนื้อปลาออยฟิชดูครับ เนื้อปลาออยฟิชเป็นสีขาวและไม่มีลายเส้นให้เห็น ลักษณะเหมือนหัวไชเท้าหั่นเลย กลับกัน เมื่อลองหั่นเนื้อปลาทูน่าดู จะเห็นเนื้อสีแดงและมีลายของเนื้อปลาอย่างชัดเจนอีกด้วย นี่คือปลาออยฟิชที่วางขายตามท้องตลาดโดยทั่วไป แต่ว่าด้านหน้ากลับมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าปลาทูน่า แถมยังมีรูปให้ดูด้วย แต่ถ้าพลิกดูด้านหลังจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้คือปลาออยฟิช เมื่อนำออกมาหั่นดู ยิ่งแน่ใจได้ว่าเป็นปลาชนิดอื่นที่ไม่ใช่ปลาทูน่าอย่างแน่นอน ฉะนั้นปลาออยฟิชที่ถูกย้อมแมวว่าเป็นปลาทูน่านี้หาซื้อได้ไม่ยากเลย เพราะแม้แต่การช้อปปิ้งทางอินเทอร์เน็ตก็ยังมีขาย แล้วราคาเป็นอย่างไร ปลาออยฟิชราคา ยี่สิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่งร้อย กรัม ส่วนปลาทูน่า หนึ่งร้อยห้า บาทต่อ หนึ่งร้อย กรัม แตกต่างกันถึง สี่ เท่า แล้วปลาออยฟิชเป็นปลาอะไรกันแน่ครับ
ปลาทูน่าเป็นปลาทะเลน้ำลึกอยู่ในสกุลปลาทูนะครับ แต่ปลาออยฟิชเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งอยู่ในสกุลปลาดาบเงิน ยิ่งไปกว่านั้นในปลาออยฟิชยังมีน้ำมันที่ระบบย่อยอาหารของมนุษย์ไม่สามารถย่อยได้ค่อนข้างมากนะครับ และในประเทศญี่ปุ่นจึงมีการห้ามนำเข้า ถ้ากินเข้าไปเยอะๆอาจจะเกิดการปวดท้อง หรืออาจจะเกิดอาการท้องเสียหน้ามืดคลื่นไส้ได้